สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยเหมือนเดิมค่ะ ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม กับคุณครูพาเหมือนเดิมนะคะ ใน อี พี นี้เรายังอยู่ในเรื่องประโยคเพื่อการสื่อสาร สอง อี พี ที่แล้วเราก็เรียนเรื่องนี้ใช่ไหมคะ แต่เป็นเนื้อหาสาระ เกี่ยวกับประโยคต่างๆใช่ไหมคะ ประโยคใช้ในการสื่อสารในภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม มีทั้งหมดห้าประโยคนะคะ หนึ่ง ประโยคบอกเล่า สอง ประโยคปฏิเสธ สาม ประโยคคำถาม สี่ ประโยคคำสั่ง ห้า ประโยคขอร้อง นักเรียนยังจำได้ไหมคะ ว่าแต่ละประโยคจะใช้อย่างไร ใช้คำพูดแบบไหน ถึงจะสื่อสารให้ผู้อื่นได้เข้าใจ การใช้ประโยค เราก็ต้องเลือกประโยคให้ตรงกับวัตถุประสงค์ เพื่อจะได้เข้าใจตรงกันนะคะ อย่างเช่น เราต้องการแจ้งให้ผู้อื่นทราบ เราต้องใช้ประโยคอะไรคะ ประโยคบอกเล่าใช่ไหมคะ อ่ะ เราต้องการได้คำตอบจากผู้อื่นเราต้องใช้ประโยคอะไรคะ ประโยคคำถาม เราต้องการปฏิเสธหรือว่าไม่ยอมรับ ในสิ่งที่ผู้อื่นกระทำหรือว่าในสิ่งที่ผู้อื่นพูด หรือว่าในสิ่งที่ตัวเองกระทำ เราก็ต้องใช้ประโยคปฏิเสธใช่ไหมคะ เราต้องการ สั่งให้ผู้อื่นทำในสิ่งที่เราอยาก สั่งเขา หรือว่าในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง เราก็ต้องใช้ประโยคคำสั่ง เราต้องการขอความช่วยเหลือ จากผู้อื่น เราก็ต้องใช้ประโยคอะไรคะ ขอร้อง ในแต่ละประโยคจะมีคำอะไรอยู่ในประโยคนั้น อันนี้คุณครูกำลังทบทวนให้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ประโยคบอกเล่า เมื่อกี้คุณครูได้บอกแล้วใช่ไหมคะ เป็นการพูดให้ผู้ฟังได้ฟัง ได้รับรู้ในเรื่องที่เราเล่าหรือว่าในเรื่องที่เราพูดใช่ไหมคะ ประโยคปฏิเสธ ไม่ยอมรับหรือว่าไม่ปฏิบัติตามหรือว่าปฏิเสธก็จะมีคำว่าไม่ ไม่ได้มิได้ใช่ไหมคะ ประโยคคำถามก็จะมีคำว่าจีใคร ไหน อะไร อย่างไร อยู่ในประโยคนั้น ประโยคคำสั่งก็จะมีคำว่าจง อย่า ห้าม อยู่ในประโยคนั้น ประโยคขอร้องก็จะมีคำว่า กรุณา ช่วยโปรดอยู่ในประโยคนั้นแล้วประโยคขอร้องต้องมีคำลงท้ายด้วยเช่นค่ะ นะคะนะครับเพื่อจะให้ประโยคนั้นไพเราะและสุภาพคนที่เขาจะช่วยเราเขาก็จะได้ทำไมคะฟังแล้วเขาก็ได้ช่วยเหลือเราใช่ไหมคะอันนี้เป็นประโยคทั้งห้าใช้ในการสื่อสารในชีวิตประจำวันของเรานะคะในเมื่อเรารู้เนื้อหาสาระลักษณะของประโยคต่างๆแล้ว ใน อี พี นี้คุณครูจะพานักเรียนลองทำแบบฝึกหัดดูนะคะว่าสิ่งที่เราเรียนไปเรามีความรู้มากน้อยเพียงใดสามารถนำประโยคไปใช้ได้ถูกต้องไหมสามารถทำแบบฝึกหัดได้ไหมอ่ะเราไปดูแบบฝึกหัดที่หนึ่งกันเลยค่ะ ประโยคที่ใช้ในการสื่อสารนะคะคุณครูได้กล่าวให้ฟังแล้วนะ แบบฝึกหัดที่หนึ่งอ่าเป็นประโยคที่ใช้ในการสื่อสารนะคะ อ่า เขาบอกว่าให้บอกชนิดของประโยคต่อไปนี้จำได้ไหมคะแต่กี้คุณครูได้ทบทวนให้แล้วว่ามีประโยคอะไรบ้างแล้วประโยคแต่ละประโยคมีคำอะไรอยู่ในประโยคนั้นข้อที่หนึ่งกรุณาขับรถช้าๆมีคำว่ากรุณานักเรียนคิดว่าเป็นประโยคอะไรคะ นักเรียนคิดไว้ในใจนะคะ ว่าจะตรงกับที่คุณครูเฉลยไหม อ่าคุณครูเฉลยนะคะ ประโยคขอร้องนะคะ อ่าเป็นประโยคขอร้องมีคำว่ากรุณาต่อไปข้อที่สอง จงเดินไปข้างหน้าเขาสั่งให้เราเดินไปข้างหน้ามีคำว่าจงมีครูพูดไปแล้วตะกี้ว่าสั่งต้องเป็นประโยคอะไรคะ อ่าคุณครูเฉลยนะคะ ประโยคคำสั่งค่ะ ต่อไปข้อที่สามเขาไม่ควรอยู่ที่นี่มีคำว่าไม่อยู่แสดงว่าเป็นประโยค ปฏิเสธนะคะก็คือไม่ อยู่ในประโยคนั้นเป็นประโยคปฏิเสธต่อไปข้อสี่ วันนี้ฉันไปเที่ยวบ้านเพื่อนมา อ่านักเรียนฟังแล้วนักเรียนคิดว่าเป็นประโยคอะไรคะ คิดไว้ในใจนะคะ คุณครูเฉลยนะคะ ประโยคบอกเล่าเห็นไหมคะพูดให้ผู้อื่นฟังได้ฟังได้รับรู้นะคะข้อที่ห้า กระเป๋าใบนั้นไม่ได้อยู่ในรถเข็นฉันมีคำว่าไม่ไม่ได้ คุณครูได้บอกแล้วเป็นประโยคอะไรคะ อ่าคุณครูเฉลยนะคะ ประโยคปฏิเสธนะคะมีใครถูกทั้งหมดห้าข้อเลยอ่ะเราไปต่อข้อต่อไปค่ะ ข้อที่หกลุงพลเคยทำงานที่นี่ไหมเขาถามว่าลุงพลเคยทำงานที่นี่ไหมอ่านักเรียนตะกี้คุณครูคุณครูพูดแล้วค่ะว่าถามนะคะเขาถามแสดงว่าเป็นประโยคอะไรคะ คุณครูเฉลยนะคะ ประโยคคำถามค่ะต่อไปข้อที่เจ็ด ช่วยแจกแบบฝึกหัดให้ฉันด้วยค่ะ ช่วยแจกแบบฝึกหัดให้ด้วยค่ะ อ่ามีคำว่าช่วยและมีคำว่าค่ะลงท้ายด้วยเป็นประโยค ขอร้องนะคะเป็นประโยคขอร้องนะคะต่อไปข้อที่แปด คุณครูอยากให้ฉันไปแข่งวิชาการ อ่าฟังแล้วนักเรียนคิดว่าเป็นประโยคอะไรคะ คิดไว้ในใจเลยนะคะว่าจะตรงกับที่คุณครูเฉลยไหม ประโยคบอกเล่านะคะต่อไปข้อที่เก้า หลังแต่งงานพวกคุณจะไปเที่ยวที่ไหนอ่าฟังแล้วก็รู้แล้วว่าเขาต้องการอะไรคะต้องการคำตอบเป็นประโยคอะไร คุณครูเฉลยนะคะ ประโยคคำถามนะคะต่อไปข้อที่สิบ โปรดแต่งกายให้สุภาพเรียบร้อยก่อนเข้ามีคำว่าโปรดนักเรียนคิดว่าเป็นประโยคอะไร คุณครูเฉลยนะคะ ประโยคขอร้องมีใครถูกทั้งหมดสิบข้อเลยปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะต่อไปไปแบบฝึกหัดที่สองนะคะ อ่ะเขาบอกว่าตอบคำถามหน้าข้อความว่าถูกหรือผิดคุณครูจะอ่านข้อความให้แล้วให้นักเรียนตอบว่าข้อความนี้มันถูกหรือมันผิดนะคะข้อที่หนึ่ง สั่งให้ทำห้ามหรือแสดงความต้องการคือประโยคคำสั่งใช่ไหมคะมีคำว่าห้ามแล้วสั่งให้ทำถูกหรือผิดคะ อ่ะคุณครูเฉลยนะคะ ถูกค่ะ มีใครถูกบ้างเอ่ย ข้อที่สอง เมื่อวานเธอไม่ได้ไปทำงานใช่ไหม อ่า เป็นประโยคปฏิเสธใช่ไหมคะเนี่ย เขาเขาพูดแบบนี้เขาต้องการคำตอบนะเนี่ย แล้วมันเป็นประโยคปฏิเสธมันใช่ไหมคะ อ่า ถูกหรือผิดคะ อ่า คุณครูเฉลยนะคะ ผิดค่ะ ต่อไปข้อที่สามพ่อของฉันเป็นตำรวจคือประโยคบอกเล่าใช่ไหมคะ บอกให้ผู้อื่นได้รู้ได้รับทราบ อ่า ถูกหรือผิดคะ อ่า คุณครูเฉลยนะคะ ถูกค่ะ อ่า ต่อไปไปข้อต่อไปเลยค่ะ อ่า ข้อที่สี่ ที่ทำที่งานวัดคืนนี้มีสาวน้อยตกน้ำคือประโยคขอร้องใช่ไหมคะ ที่งานวัดคืนนี้มีสาวน้อยตกน้ำคือประโยคขอร้องใช่ไหมถูกหรือผิดคะ อ่ะคุณครูเฉลยนะคะ ผิดค่ะ ต่อไปข้อที่ห้า เธอจะทำอย่างไรต่อไปดี คือประโยคคำถามที่ต้องการคำตอบรับหรือปฏิเสธใช่ไหมคะ เธอจะทำอย่างไร เธอจะทำอย่างไรต่อไปดี มันเป็นประโยคคำถามค่ะ แล้วเขามีเขาถามต่อว่าต้องการคำตอบรับ หรือปฏิเสธ ใช่หรือไม่ใช่ ถูกหรือผิดคะ อ่ะคุณครูเฉลยนะคะ ผิดค่ะ เป็นประโยคคำถามจริง แต่เขาให้ตอบว่ารับหรือปฏิเสธมันผิดนะคะ ต่อไปข้อที่หก ช่วยอ่ะขอโทษค่ะ เธอช่วยทำงานแทนฉันหน่อยได้ไหม คือประโยคขอร้องใช่ไหมคะ เธอช่วยทำงานแทนฉันหน่อยได้ไหม เป็นประโยคขอร้องก็คือขอความช่วยเหลือ ถูกหรือผิดคะ อ่าคุณครูเฉลยนะคะ ถูกค่ะ มีใครถูกทั้งหมดมีใครถูกทั้งหมดหกข้อเลยคะ เก่งมากค่ะ แสดงว่านักเรียนเข้าใจในเรื่องประโยคเพื่อการสื่อสาร ใน อี พี นี้คุณครูคิดว่านักเรียนจะเข้าใจนะคะ แล้วก็สามารถนำประโยคที่คุณครูสอนไปสื่อสารไปใช้ได้ถูกต้องนะคะ ใน อี พี นี้คุณครูขอจบไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปในเรื่องต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ